สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่แผนกช่างกลโรงงาน แหล่งการเรียนรู้เครื่องจักรและเทคโนโลยีการผลิต ที่จะพัฒนาช่างฝีมือในอนาคต เดี๋ยวเราไปชมเครื่องจักรและก็ห้องการเรียนรู้ต่างๆ ของแผนกช่างกลโรงงานกันครับ เชิญครับ และนี่คือห้องปฏิบัติการงาน CNC ครับผม ใช้คอมพิวเตอร์ในการควบคุม การกัดงานครับผม เชิญรับชมข้างในครับ และนี่ก็คือเครื่องกลึง CNC ครับ และนี่คือเครื่องกัดงาน CNC นี่คือเครื่อง CNC เป็นเครื่องจักรที่ควบคุมด้วยคอมพิวเตอร์ ทำให้การผลิตมีความแม่นยำสูงและได้มาตรฐานเดียวกันทุกชิ้น เครื่อง CNC สามารถทำงานซับซ้อนที่เครื่องกลทั่วไปทำได้ยาก เช่นการกัด การกลึง หรือการเจาะหลายขั้นตอนในชิ้นเดียว ถือเป็นเทคโนโลยีสำคัญที่ใช้กันอย่างแพร่หลายในอุตสาหกรรมสมัยใหม่ เช่น ยานยนต์ อิเล็กทรอนิกส์ และการผลิตชิ้นส่วนเครื่องกล เครื่องกลึงเป็นเครื่องจักรพื้นฐานที่ใช้ในการขึ้นรูปชิ้นงานทรงกระบอก เช่น เพลา ลูกปืน น็อต หรือชิ้นส่วนต่างๆ ที่ต้องการความกลมและเที่ยงตรง หลักการทำงานคือการหมุนชิ้นงานแล้วใช้มีดตัดแต่งผิวออกตามที่กำหนด เครื่องกลึงถือเป็นพื้นฐานของงานช่างกลโรงงาน นักศึกษาทุกคนต้องเรียนรู้การใช้เครื่องกลึงเพื่อสร้างทักษะความแม่นยำและการควบคุมเครื่องจักร นี่คือเครื่องกัด ใช้ตัดแต่งชิ้นงานโดยใช้ดอกกัดหมุนตัดวัสดุออก สามารถทำงานที่ซับซ้อนกว่าการกลึง เช่น การทำร่อง การกัดฟันเฟือง หรือการขึ้นรูปแม่พิมพ์ เครื่องกัดมีทั้งแบบแนวนอนและแนวตั้ง ซึ่งแต่ละแบบ ก็เหมาะกับงานที่ต่างกัน งานที่ได้จากเครื่องกัดมักจะมีความละเอียดสูงและเป็นพื้นฐานของการผลิตชิ้นส่วนในอุตสาหกรรมต่างๆ เครื่องตัดมีหน้าที่หลักในการตัดชิ้นงานโลหะหรือวัสดุอื่นๆให้ได้ตามขนาดที่ต้องการ ขั้นตอนการตัดถือว่าสำคัญมาก เพราะเป็นการเตรียมชิ้นงานให้พร้อมสำหรับกระบวนการการผลิตในขั้นต่อไป หากตัดได้แม่นยำก็ช่วยลดการสูญเสียวัสดุและทำให้งานประกอบง่ายขึ้น นี่คือเครื่องไสใช้สำหรับทำผิวให้เรียบเป็นระนาบ เครื่องไสยังสามารถทำร่องทำมุมหรือขึ้นรูปชิ้นงานที่ต้องการความแม่นยำได้ ถึงแม้ปัจจุบันเครื่องไสจะถูกแทนที่ด้วยเครื่อง CNC บางส่วน แต่ก็ยังเป็นเครื่องจักรที่ใช้ในการฝึกพื้นฐานของช่างกล เครื่องเจียรมีหน้าที่สำคัญในการตกแต่งผิวชิ้นงานให้เรียบเนียนและแม่นยำ โดยใช้หินเจียรที่หมุนด้วยความเร็วสูง ขัดผิวชิ้นงานออกทีละนิด เครื่องเจียรจึงนิยมใช้ในงานที่ต้องการความเที่ยงตรงสูง สุดท้ายคือเครื่องเจาะ เครื่องจักรที่ใช้ทำรูบนชิ้นงาน ไม่ว่าจะเป็นรูสำหรับน็อต สกรู หรือรูประกอบชิ้นส่วนต่างๆ ถึงแม้จะดูเรียบง่าย แต่การเจาะต้องอาศัยความชำนาญเพื่อให้ได้รูที่เที่ยงตรง ขนาดพอดีและไม่ทำให้วัสดุเสียหาย
และนี่คือห้องโทรูมหรือห้องเก็บเครื่องมือที่นำเครื่องมือมาใช้กับเครื่องจักรแต่ละเครื่องครับผมเดี๋ยวเชิญรับชมข้างใน และนี่คือห้องเก็บเครื่องมือของแผนกช่างกลโรงงานครับผม เราจะมาแนะนำอุปกรณ์ที่ใช้กับเครื่องจักรกลครับ นี่ก็จะเป็นชุดปัจแจแหวนครับผม ปัจแจ L แล้วก็ชุดตาบเกลียว เป็นชุดเลื่อย ชุดทีชักทีบล็อกที่ใช้สำหรับเครื่องกลึงครับ ก่อนนี้จะเป็นคีม ใบวัดมุมต่างๆ นี่ก็จะเป็นแปรงทำความสะอาดนะครับ นี่ก็จะเป็นแปรงทองเหลืองที่ใช้สำหรับขัดตอนเราตะไบงาน นี่ก็จะเป็นกรรไกรที่ใช้สำหรับตัดเหล็กบางนะครับ นี่ครับ นี่ก็คือตะไบ นี่ก็คือที่ใส่ใบคัตเตอร์สำหรับเครื่องกัดนะครับ และนี่ก็คือแท่งขนานนะครับ แท่งขนาน ฝั่งนี้คือแท่งขนาน นี่เป็นฟุตเหล็ก นี่เขาเรียกว่าใบคัตเตอร์ที่เรานำไปใช้กับเครื่องกัดครับผม นี่คือ ล้อพิมพ์ลายครับ และนี่คือห้องการเรียนรู้การเขียนแบบด้วยคอมพิวเตอร์ครับ เชิญรับชมข้างในครับผม และนี่คือโปรแกรมที่ใช้เขียนแบบด้วยคอมพิวเตอร์ของแผนกช่างกลโรงงานครับ นี่คือการแยกวัสดุที่เราประกอบไว้แล้วนะครับ สวัสดีครับอาจารย์
สวัสดีครับ
อาจารย์ชื่ออะไรครับผม
ครับผมสวัสดีครับผมชื่อครูเจ๊มะ นามสกุลเจ๊เป๊ะครับสอนอยู่ที่แผนกวิชาช่างกลโรงงานและเทคนิคการผลิต วิทยาลัยการอาชีพปัตตานีครับ
ผมอยากจะถามอาจารย์หน่อยครับ อยากให้อาจารย์เล่าให้ฟังว่าแผนกช่างกลโรงงานสอนเกี่ยวกับอะไรครับผม
แผนกช่างกลโรงงานเราจะแบ่งการสอนไปเป็น2ระดับนะก็คือชั้นปวช นะครับชั้นปวชก็ จะรับนักเรียนที่จบม.3 มาเรียนต่อในภาคมัธยมปลายซึ่งเป็นสายอาชีวะ เขาเรียกว่าประกาศนียบัตรวิชาชีพก็คือย่อเป็นปวชนะครับแล้วก็อีกระดับหนึ่งก็จะเป็นระดับอุดมศึกษาแล้วก็จะเป็นระดับปวสนะครับปวสนี่ก็จะเป็นประกาศนียบัตรวิชาชีพชั้นสูงนะครับก็จะรับเด็กที่จบปวชและเด็กที่จบม.6 นะครับต้องการจะเรียนภาคอาชีวะเรียนแล้วจะไปทำงานทีนี้มาถามผมว่า เรียนอะไรนะเรียนแล้วได้อะไร
เรียนช่างกลแล้วได้อะไรครับผม
อ๋อเรียนช่างกลนะครับเรียนช่างกลแล้วได้อะไรครับเรียนช่างกลเนี่ยก็ต้องบอกอย่างนี้นะครับก็คือทุกวันนี้นะครับเทคโนโลยีนะครับเราพัฒนาไปเรื่อยบนโลกนี้นะครับ และก็ทุกอย่างที่เราใช้เครื่องไม้เครื่องมือรถยนต์เครื่องทำครัวนะครับแม้กระทั่งโทรศัพท์มือถือพวกนี้ก็เป็นการผลิตออกมาจำหน่ายให้เราใช้ใช่ไหมครับซึ่งช่างกลโรงงานเนี่ยเราก็จะเรียนนะครับเกี่ยวกับเรื่องของการใช้เครื่องมือเครื่องจักรพื้นฐานในการผลิตและเรียนรู้เกี่ยวกับหลักการผลิต สิ่งต่างๆบนโลกนี้ไม่ว่าจะเป็นอะไร นะครับไม่ว่าจะเป็นอะไรนะครับแม้กระทั่งโทรศัพท์มือถือที่เราใช้เนี่ยนะครับตัวอย่างนะครับก็โทรศัพท์มือถืออย่างเช่นโทรศัพท์มือถือเนี่ยมันก็จะเป็นอุปกรณ์อิเล็กทรอนิกส์ใช่ไหมครับเป็นเครื่องมือสื่อสารที่ มี IC คอมพิวเตอร์มีวงจรต่างๆอยู่ในโทรศัพท์มากมายนะครับ ซึ่งคนที่คิดก็คือถ้าพูดเป็นช่างก็จะเป็นอิเล็กทรอนิกส์หรือคอมพิวเตอร์ฝ่ายไอทีก็จะคิดออกมานะครับงานอิเล็กทรอนิกส์แล้วก็ใส่ใน IC แต่การประกอบ IC พวกนั้นเข้าไปในแผงวงจร และเอาแผงวงจรพวกนั้นใส่ในเครื่องคือ งานของช่างกลโรงงานนะครับเป็นเรื่องของเทคโนโลยีการผลิตนะครับก็จะไม่ว่าจะเป็นกล้องหรืออะไรก็แล้วแต่นะครับอันนี้ยกตัวอย่างง่ายๆก็คือเคสโทรศัพท์อาจจะดูเก่าไปหน่อยนะฮะก็เคสโทรศัพท์นี้ก็จะเป็นยางซิลิโคนใช่ไหมครับเป็นยางครับก่อนที่จะเป็นออกมาเป็นแบบนี้ก็คือต้องมีการฉีดน้ำพลาสติกหรือน้ำยางเข้าไปบนอะไรครับบนแม่พิมพ์นะบนแม่พิมพ์นะฮะก็ฉีดเข้ามาด้วยความร้อนแล้วก็อยู่ในแม่พิมพ์แล้วทำให้แม่พิมพ์นั้นเย็นแล้วก็ดีดไอ้เคสโทรศัพท์นี้ออกมาตัวนี้ก็จะเป็นเรื่องของสายการผลิตนะครับยกตัวอย่างนะครับเรื่องของการผลิตนะครับเทคโนโลยีเกี่ยวกับการผลิตถ้าเป็นปวชก็เรียนกลึงกัดตัดไสเจียระไนเจาะนะครับก็คือใช้เครื่องจักรพื้นฐานที่มีในนี้ให้ได้ก่อนนะครับแล้วก็ รู้ว่าการผลิตชิ้นส่วนพื้นฐานอย่างเช่นชิ้นส่วนในยานยนต์พวกนี้ลูกสูบก้านสูบนะครับเสื้อสูบต่างๆก็จะผ่านเครื่องจักรพวกนี้นะครับเครื่องจักรเครื่องกลึงเครื่องจักรเครื่องไสเครื่องเจียระไนเครื่องเจาะแล้วก็ปวชเราก็เรียนเกี่ยวกับเรื่องของเทคโนโลยีเขียนแบบด้วยคอมพิวเตอร์นะครับก็คือ เป็นแปลงชิ้นงานออกมาส่งให้กับ technician นะครับเพื่อเอาแบบนี้มาผลิตเป็นชิ้นงานนะครับก็มีเรื่องของเทคโนโลยี CNC นะครับ CNC นะครับก็คือเครื่องจักรกลอัตโนมัตินะครับเครื่องจักรผลิตชิ้นส่วน เครื่องกลหรืออะไรก็แล้วแต่ด้วย ระบบอัตโนมัตินะครับโดยการเขียนโปรแกรมเข้าไปนะครับเป็นโปรแกรม CAD CAM หรืออะไรต่างๆนะครับก็จะโหลดเข้าไปในเครื่อง CNC และจับชิ้นงานแล้วก็ให้มันทำงานผลิตชิ้นงานออกมาให้เรานะครับปวส ก็จะเรียนเหมือนกันแต่จะเรียนสูงขึ้นไปอีกเทคนิค การเรียนเทคนิคการทำงานที่เพิ่มเติมมากขึ้นนะครับเทคโนโลยีก็สูงขึ้นไปตามนั้นนะครับแล้วก็ skill ต่างๆก็จะอัดไปที่ปวสเพิ่มมากขึ้นจะเน้นเกี่ยวกับเรื่องของการปฏิบัติแต่ทฤษฎีเราก็ไม่ทิ้งนะครับทฤษฎีก็ยังมีวิชาการคำนวณนะครับการต่างๆแต่ไม่ได้ยาก มากนะแค่เป็นพื้นฐานแค่นั้นเองเพื่อจะไปต่อยอดไปเรียนปริญญาตรีนะครับจบปวชก็ไปเป็นช่างเทคนิคนะครับแล้วก็จบปวสก็จะเป็น technician แล้วนะครับก็คุมงานได้แล้วคุมช่างเทคนิคนะครับแล้วก็จบปริญญาตรีก็แล้วแต่จะเป็นวิศวกรเป็นครูเป็นอะไรก็แล้วแต่นะครับนี่ก็คือบริบทของการเรียนช่างกลโรงงานแล้วได้อะไรบ้างแล้วก็ปวชก็จะไปอยู่โรงงานอุตสาหกรรมนะครับ ไม่ว่าจะเป็นโรงงานเอายกตัวอย่างบ้านเราปัตตานีก็โรงงานปลากระป๋องนะครับก็ต้องรับช่างกลโรงงานเข้าไปอยู่ในรายการผลิตไปอยู่เป็นช่างซ่อมบำรุงหรือถ้าให้ดีจบที่นี่แล้วอยากทำงาน ครูขอแนะนำว่าไปทำงานที่ มี โรงงานรองรับเยอะๆอย่างเช่นใกล้ๆบ้านเราก็เป็นสงขลาหาดใหญ่ตรงนี้ก็จะเป็นเทคโนโลยีเป็นการผลิตหลายๆแบบอย่างเช่นการผลิต ชิ้นส่วนเครื่องกลก็มีนะครับที่นู่นนะครับผลิตอะไหล่ของเครื่องยนต์เครื่องอะไรแต่แล้วก็ผลิตการผลิตเกี่ยวกับอุตสาหกรรมอาหารการผลิตทัพเปอร์แวร์การผลิตเกี่ยวกับงานพลาสติกอยู่ที่หาดใหญ่มากมายครับเราเรียนจบเนี่ยก็คือไม่ตกงานแน่นอนครับผมสำหรับเรียนแล้วได้อะไรเยอะเลยนะ
ครับ
ครับผม
โอเคครับนั้นก็ขอลาไปก่อนนะครับขอบคุณอาจารย์มากมากเลยครับสวัสดีคัรับ
ขอบคุณคร บแล้วเจอกันใหม่ครับผมสวัสดีครับ